โอเคค่ะ ได้แล้ว สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
ใครดูกันที่ไทยมาหาปลา
ให้อาหารปลาอยู่ศาลเจ้าพ่อพระยาแลนะครับ วันนี้น้องฤทธิ์เราจะมาให้อาหารปลากัน มาดูน้องให้ มาดูน้องฤทธิ์ให้อาหารปลากันนะ ระวังตกนะ มันมีปลาไหมนะ ไหนมีมันมีกี่สีอาหารปลาดูดิ
มี มีสองสี
สองสีที่ไหน นี่
มีสี
อันนี้สีอะไรที่จับอยู่นะสีอะไร
สีครีม
สีเหลือง
สีฟ้าก็สีส้มก็สีแดง
อ่าให้ปลามายัง ปลามากินยังไงปลามาแล้วปลามาแล้วฤทธิ์ ให้อีกให้อีกให้เยอะมันก็มาอีก ให้เยอะเลยเดี๋ยวมันก็มา มันมายัง
ไหนอ่ะปลามันลอยไปแล้วอ่ะ
นั่นไงมานั่นไงนั่นไงตัวหนึ่งนั่นไงเห็นตัวใหญ่นั่นไง เห็นไหม นั่นไงเห็นไหม หมูปลาตะเพียนน่ะ
ปลาคือมันไม่กิน
มันยังไม่ได้กินหรือเปล่า ใช่มันชอบกินแต่ขนมปังเหรอ นี่ก็บรรยากาศรอบๆศาลเจ้าพ่อพระยาแลของเรานะครับ วันนี้อากาศดีมาก
ตรงนี้มัน
แดดยังไม่ร้อนเท่าไหร่
ดิดว่า
อ่าเอาเปลี่ยนที่ให้กันเร็ว
มีปลาให้นกกินไหม
นกมันจะกินเหรอ นกกินไหม ระวังตกนะ
กินไหมอ่ะ
มาไหม
นู่นไง
อืม ดูริดดูปลาตัวใหญ่ริด โอ้ดูดิ ไปแล้ว
ไหน
มันไปแล้วอ่ะ
มากินไหมเนี่ย
มันกินหรือเปล่า ลองย้อน ลองหยดให้มันอีกทีดินั่นไงนั่นไง โอ้ปลาตัวใหญ่เลยริด มันไม่กินเลยอ่ะอันไหนกินแล้วกินแล้วกินแล้ว เห็นไหม โอ้ดูดิ มีตัวใหญ่ๆอ่ะ ดูดิไอ้ริด
พอเขา
สี่ตัวห้าตัวนั่นน่ะ ให้มันเยอะเลย มันหิวหรือเปล่าเนี่ยอลิส มันหิวไหม
หิว
อลิสว่ามันหิวไหม
หิว
ดูดิ อืม
หนูน่าสงสารปลา
น่าสงสารปลา
หนูปลาเยอะ
ดูดิโอ้โหตัวปากมันใหญ่มากเลยอ่ะ ดูสิ โอ้
ข้ามันลอยไปแล้ว
เดี๋ยวมันก็ตามไปกินอ่ะ มันก็ตามไปกิน ไม่ต้องกลัวหรอก ปลามันอยู่ในน้ำมันลอยในน้ำนี่แหละ อาหารปลา ดูดิโอ้โหเต็มเลยดิ นี่เนี่ย
พ่อตอนตอนตอนเขามาตอนพ่ออยู่กับหนูมากินไหมอ่ะ
ตรงกลางเหรอ
ใช่
เราโยนไปไม่ถึงไง
เราก็ให้
รีบดูกลางกังหันลมเห็นไหม
ก็มันไม่หมุนอ่ะ
เห็นไหม ลมยังไม่มีไง แต่ถ้ามันมีลมมันก็จะ หมุนเองไง เข้าใจไหม
พ่อมาไปคือมันไม่
ดูมันกินดูมันกิน โอ้โห อลิสให้คงจะอิ่มน่าดูเลยเนี่ย
เราจะให้มันเยอะๆเราจะเอาอีกให้ตรงนู้น
เยอะเลยไหม ตรงไหนอีก มีปลาน้อยอลิสเนี่ย เออให้ปลาน้อยกินด้วยมันกินไหม
หนูจะให้ตรงนี้
มันกินหรือเปล่าปลาน้อยอลิส
ไม่กินนะเราก็
มันกินไหมอ่ะ หรือมันไม่กล้ากินมันเห็นคน
มันก็กินอาหารตา
ดูดิดูใกล้ๆดูใกล้ๆเอา ดูเห็นไหม ดูดิ ดูดิตัวใหญ่น่าดูเลย
ถ้าใครอยู่ตรงนู้นนะ
อ่า โอเคยัง นี่ น้องอลิสน้องอลิส
เทเลยนะ
น้องอลิสให้อาหารปลาค่อยๆให้ก็ได้ลูก หยิบให้ก็ได้ เดี๋ยวมันจะหมดเร็วไง นี่ศาลเจ้าพ่อของเราเขากำลังทำใหม่นะครับปรับปรุงใหม่ ศาลเจ้าพ่อพญาแลจังหวัดชัยภูมิ ว้าวเทออกหมดเลยเหรออลิส ตกลงหมดเลย ปลาจะกินทันไหมเนี่ย ดูดิดูมันกินอลิส มันละลายเห็นไหม เอ้ยดูปลาปลาตัวเล็กกิน ไอ้ดูปลามันกิน
ขอจับเลย ก็เย็นมาก
อืม น้ำเย็นไหมเดี๋ยวไปจับมันนะ มันติดมือ ดูดิดูดูปลาเรา ปลาในสระ
อ้าวมันไม่กินอ่ะคุณลุง
มันกินยังไงกินดิดูมันกำลังกินกำลัง อลิสเดี๋ยวมันเท้าลงในน้ำลูก
นั่นอยู่
ดูดิดูดิดูปลาตัวใหญ่เร็ว
ไหน
มันดูปลาตัวใหญ่ลูก เนี่ย เห็นไหม
โอ้มันลอยมันลอยลายหมด
ดูดิดูดิ โอ้ดูหัวมันอลิส
อ้าว มันเกาะอยู่
นี่ครับบรรยากาศรอบๆนกพิราบก็มีอลิสเยอะ อามา ออกเพื่อนๆกันเลยว่าดู ค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้ะ
บ๊ายบาย
ฝากบ๊ายบายก่อนนะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะว่างี้
บ๊ายบาย กดติดตาม
อืมด้วยนะคะ
นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มองหาพ่อก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย